ศูนย์ประสานงานมีเรื่องแจ้งเตือนภัยมาฝากกันครับ เป็นกรณีรถบรรทุกดินทำดินหล่น ช่วงถนนสายเลี่ยงเมืองอุบลศรีสะเกษทำให้ผิวถนนลื่น เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ฝากผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เข้าตรวจสอบแก้ไขด้วย พลเมืองดีได้แจ้งเตือนภัยผ่านศูนย์ประสานงาน ร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิด จังหวัดอุบลราชธานีให้ผู้ใช้รถใช้ถนน ช่วงสายเลี่ยงเมืองอุบลศรีสะเกษหลักกิโลเมตรที่ หก จุดกลับรถก่อนถึงปั๊มน้ำมัน เขตพื้นที่ตำบลแจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ควรขับขี่ด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากมีดินจากรถบรรทุกขนดินตกหล่นบนพื้นถนน จากการลงพื้นที่ตรวจสอบของทางศูนย์พบว่ามีดินหล่นลงพื้นถนนจริง สาเหตุจากรถบรรทุกดินบางคัน คลุมดินไม่มิดชิด และดินที่ทำหล่นไว้ ได้คลุมพื้นผิวถนน กลายเป็นดินเลน หากผู้ขับขี่ไม่ทันระวัง รถจะลื่นเสียหลัก เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ทางศูนย์จึงขอแจ้งเตือนประชาชนใช้รถใช้ถนน เส้นทางเลี่ยงเมืองอุบล ให้ขับรถด้วยความระมัดระวัง และจะประสานผู้เกี่ยวข้องให้ควบคุมรถขนดิน ปิดให้มิดชิด ป้องกันไม่ให้ดินหล่นลงพื้นถนนอีก